รีวิวเปรียบเทียบไฟวงแหวน สี่ รุ่นฮิตต่างกันยังไงมาดูกันครับ สวัสดีครับ ไฟวงแหวนเนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของความอเนกประสงค์ใช้งานสะดวกและสามารถนำมือถือมาต่อใช้แทนขาตั้งกล้องได้เลยครับและในด้านของผลลัพธ์นะครับก็ให้แสงที่ค่อนข้างสว่างและเนียนนุ่มนะฮะไม่แข็งจนเกินไปด้วยครับแถมยังมีฟังก์ชันเสริมให้อีกเยอะด้วยครับสามารถประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายเลยไม่ว่าจะไลฟ์สดแต่งหน้าถ่ายรูปหรือว่าเล่น TikTok และในคลิปนี้ฮะไอได้เอาไฟวงแหวน สี่ รุ่นฮิตนะฮะตั้งแต่ราคา สองพันสองร้อย จนถึง สี่พันห้าร้อย บาทมารีวิวเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆไปเลยว่าแตกต่างกันยังไงแต่ก่อนอื่นนะฮะไอจะขอให้เพื่อนๆเนี่ยไปดูผลลัพธ์ของแสงนะฮะและความสว่างเนี่ยว่าจะแตกต่างกันยังไงมาดูกันเลยครับ จากที่ได้ดูผลลัพธ์ไปแล้วนะฮะความคิดเห็นส่วนตัวของไอเนี่ยไฟวงแหวน สิบแปด นิ้ว อาร์ สี่สิบแปด บี ตัวนี้นะฮะจะให้สภาพแสงที่ค่อนข้างสวยนะฮะแต่อย่าเพิ่งตัดสินใจเพียงเพราะความสว่างและแสงเท่านั้นนะครับยังมีฟังก์ชันอีกหลากหลายเลยที่แตกต่างกันก่อนที่ไอจะไปบอกฟังก์ชันต่างๆไอจะขอบอกก่อนว่าจะมีสองอย่างที่เหมือนกันในไฟวงแหวนทุกรุ่นนะฮะนอกจากสามารถปรับความสว่างปรับอุณหภูมิแสงได้เหมือนกันแล้วเนี่ยก็ยังมีในส่วนของการปรับขาตั้งแล้วก็การปรับก้มเงยครับขาตั้งทุกตัวนะฮะที่มีมาในไฟวงแหวนทุกรุ่นเนี่ยจะเป็นตัวเดียวกันครับที่สามารถปรับความสูงได้ประมาณ หกสิบถึงสองร้อยสิบ เซนติเมตรและนอกจากนั้นนะครับยังสามารถปรับก้มได้สุดแล้วก็ปรับเงยได้สุดเลยครับผมไฟสามตัวที่อยู่ด้านขวาเนี่ยจะมีขนาด สิบแปด นิ้วครับผมและไฟตัวที่สี่ตัวสุดท้ายเนี่ยจะมีขนาด สิบเก้า นิ้วต่างจากเพื่อนตัวเดียวครับผม แน่นอนว่าสามรุ่นนี้เป็น สิบแปด นิ้วเท่ากันครับแต่อาจจะมีความต่างกันที่ความหนาของกรอบไฟนะครับซึ่งข้อดีของไฟวงแหวน บี เค สี่หนึ่งหก นะฮะหนึ่งเลยก็คือราคาถูกสุด สองพันสองร้อย บาทครับมีตัวยึดมือถือให้ถึงสามตัวนะฮะและเป็นแบบกระดูกงูที่ส่วนตัวแล้วไอชอบนะครับเหตุผลที่ให้ตัวยึดมือถือมาสามอันเนี่ยเราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้หลายแบบนะครับอย่างเช่นถ้าเราใช้ไลฟ์สดเราก็นำมือถือเครื่องนึงเนี่ยเป็นกล้องถ่ายไลฟ์สดใช่ไหมฮะแล้วเราก็สามารถนำอีกเครื่องนึงเนี่ยมายึดไว้เพื่ออ่านคอมเมนต์ก็ได้ครับ dimmer ที่อยู่บริเวณด้านบนของไฟวงแหวนตรงนี้นะครับสามารถปิดไฟตรง dimmer ได้เลยนะฮะแล้วไฟเนี่ยก็จะปรับตั้งแต่ศูนย์จนถึงร้อยได้เลยครับ dimmer อีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างๆกันเนี่ยสามารถปรับอุณหภูมิแสงได้เลยครับตั้งแต่ขาวสุดไปจนถึงส้มสุดครับและอีกวิธีหนึ่งนะครับในการปรับไฟวงแหวนตัวนี้เนี่ยก็คือเขามีรีโมทมาให้ด้วยครับผมตรงนี้เนี่ยอำนวยความสะดวกในการใช้งานไปได้มากเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการปรับลดแสงหรือปรับอุณหภูมิแสงนะครับก็สามารถปรับได้ผ่านรีโมทเลยนะครับแล้วก็จะมีความละเอียดด้วยนะครับซึ่งเราจะค่อยๆ ปรับทีละนิดหรือว่าจะกดผ่าน preset เลยก็ได้นะครับให้เขาเนี่ยเปลี่ยนไปเลยครับเป็นขาวแล้วก็เป็นนวลแล้วก็เป็นส้มไปเลยนอกจากตัวยึดมือถือที่มีมาให้สามอันเขายังแอบมีช่อง hot shoe ที่ด้านบนอีกหนึ่งช่องด้วยครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่ประยุกต์นำกระจกมาต่อหรือต่อไมโครโฟนแบบ shotgun หรือยึดไมโครโฟน wireless ไว้ที่ด้านบนตรงนี้ได้เลยครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือจะมีช่อง ยู เอส บี ถึง สอง ช่องสำหรับต่อชาร์จอุปกรณ์หรือมือถือได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยไอก็ค่อนข้างชอบนะฮะแต่ในเรื่องของผลลัพธ์ของแสงเนี่ยก็อาจจะให้ความสวยงามหรือความสว่างที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะฮะขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนด้วยครับ ตัวนี้เนี่ยจะมี dimmer อยู่ที่บริเวณเดียวกันกับตัวแรกนะฮะสามารถปรับความสว่างต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าจะให้สว่างน้อยกว่านี้เนี่ยก็คือต้องกดสวิตช์ปิดแล้วครับผมซึ่งสวิตช์เปิดปิดนะครับก็จะอยู่ที่แผงควบคุมด้านหลังของไฟนะครับเราสามารถกดสวิตช์เปิดขึ้นมานะครับไฟก็จะสว่างที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เลยแล้วเราก็สามารถปรับความสว่างขึ้นไปสูงสุดจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างนี้ครับและอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็น dimmer ตัวปรับอุณหภูมิแสงเช่นกันครับก็คือสามารถปรับได้ตั้งแต่ขาวสุดไปจนถึงส้มสุดได้ที่ด้านบนก็จะมีช่อง hot shoe อีกหนึ่งช่องเหมือนกันนะครับสามารถยึดกระจกหรือยึดตัวรับสัญญาณของไมโครโฟน wireless ได้เหมือนกันครับทางด้านลูกค้าที่มาดูแล้วก็เทียบกันที่หน้าร้านนะฮะก็จะบอกว่าไฟตัวเนี้ยให้แสงที่สวยสุดครับอาจจะเป็นเพราะว่ากรอบไฟของเขาที่มีความหนาแล้วก็กว้างที่สุดก็เป็นไปได้ครับที่ทำให้แสงเนี่ยออกมาฟุ้งแล้วก็เกิดความสวยงามมากกว่านะครับนอกนั้นเขาก็ไม่ค่อยมีจุดเด่นด้านอื่นเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการชาร์จมือถือก็ไม่มีช่อง ยู เอส บี แล้วก็ตัวยึดมือถือเนี่ยจริงๆสามารถมองเป็นเรื่องเล็กน้อยได้ครับเพราะว่าถ้าเราอยากได้แบบกระดูกงูก็สามารถซื้อมาต่อเพิ่มได้ครับผมแล้วก็ยึดมือถือตัวนี้จริงๆเราก็สามารถปรับได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนอยู่แล้วนะครับแต่เรื่องของการปรับองศาต่างๆเนี่ยถ้าเราอยากได้อีกแบบนึงก็สามารถซื้อเพิ่มได้ครับ dimmer ของเขานะครับปรับได้ทั้งความสว่างแล้วก็อุณหภูมิแสงผ่าน dimmer ได้เลย dimmer ตัวแรกนะครับจะเป็น dimmer ที่สามารถเปิดปิดไฟได้ในตัวนะครับแล้วก็ปรับความสว่างได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยเลย dimmer ที่อยู่ด้านข้างถัดมานะครับก็จะเป็นตัวปรับอุณหภูมิแสงตั้งแต่ขาวสุดไปจนถึงส้มสุดได้เลยครับผมซึ่งตำแหน่งของ dimmer นะครับหรือตัวปรับไฟก็จะอยู่ที่ด้านหลังไฟนะครับทำให้เวลาที่เราถ่ายคนเดียวเนี่ยเราต้องการปรับแสงก็อาจจะต้องเดินอ้อมไปที่ด้านหลังไฟอาจจะมีความลำบากนิดนึงครับแต่ในชุดนี้นะครับเขาก็มีรีโมทมาให้ด้วยครับเราก็สามารถหยิบรีโมทขึ้นมาเปิดปิดไฟหรือว่าปรับความสว่างปรับอุณหภูมิแสงได้ตามที่เราต้องการเลยครับผมหรือเราจะกดผ่านปุ่ม preset ก็ได้ครับว่าต้องการความสว่าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออุณหภูมิแสงก็เหมือนกันครับเป็นสีส้มสุดสีนวลๆกลางๆหรือว่าสีขาวสุดนะครับก็จะสามารถกดได้ผ่านปุ่มสามปุ่มนี้เลยนะครับผมตัวยึดมือถือของเขานะฮะจะมีตัวแรกเนี่ยเป็นแบบก้านกระดูกงูและอีกชิ้นหนึ่งที่ให้มานะครับก็จะเป็นหัวบอลตั้งลอยๆอย่างนี้เลยครับผมเพื่อให้เราเนี่ยสามารถนำกล้อง compact เนี่ยมาต่อใช้แล้วก็ปรับองศาได้เลยเพราะว่าเป็นแบบหัวบอลนะครับสามารถปรับแนวตั้งแนวนอนได้ครับผมตรงแผงควบคุมเนี่ยเขาจะมีช่องสกรูหนึ่งส่วนสี่อยู่สามช่องนะฮะซึ่งเราเนี่ยก็นำอุปกรณ์เสริมที่แถมมาในชุดเนี่ยต่อไปแล้วสองช่องก็ยังเหลืออีกหนึ่งช่องนะครับซึ่งเราสามารถซื้อตัวยึดมือถือที่เป็นกระดูกงูมาต่อเพิ่มได้เลยครับผมที่ด้านหลังก็จะมีช่อง ยู เอส บี หนึ่งช่องสำหรับชาร์จมือถือได้ด้วยส่วนในเรื่องของกรอบไฟความกว้างและความสว่างเนี่ยไอมองว่าจะไม่ค่อยต่างจากตัวแรกสักเท่าไหร่ครับและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ซ้ำตัวก่อนหน้านี้ก็คือสามารถต่อแบตเตอรี่เพื่อใช้งานนอกสถานที่ได้ Dimmer ของเขานะครับที่อยู่ด้านหลังเนี่ยจะสามารถปรับได้ สอง ตัวครับเขาสามารถที่จะกดปุ่มเข้าไปเพื่อเปลี่ยนฟังก์ชันต่างๆได้ด้วยครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นไฟวงแหวนที่สามารถปรับแสง อาร์ จี บี ได้ในตัวนะครับซึ่งการปรับแสงของไฟวงแหวน สิบเก้า นิ้ว อาร์ จี บี นะครับจะสามารถปรับได้ สาม โหมดครับก็คือ หนึ่ง โหมด ซี ซี ที ครับคือสามารถปรับแสงสีขาวสีส้มสีนวลได้ครับและโหมดที่สองเนี่ยก็คือโหมด อาร์ จี บี ให้เราเนี่ยสามารถเลือกค่าสีได้ครับสามร้อยหกสิบ สี และโหมดที่สามครับเป็นโหมดเอฟเฟกต์นะฮะซึ่งเขาจะมี preset มาให้แล้วในตัวนะครับซึ่งจะมีทั้งหมดเนี่ยห้าเอฟเฟกต์ครับและในทุกๆโหมดเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับความสว่างได้อีกครับโดยที่เราสามารถปรับเอฟเฟกต์เปลี่ยนโหมดต่างๆเนี่ยผ่าน dimmer ทั้งสองตัวนี้นะครับสามารถที่จะกดปุ่มเข้าไปนะครับเพื่อเปลี่ยนโหมดนะครับหรือกดค้างที่ด้านซ้ายเนี่ยเพื่อไปที่โหมดเอฟเฟกต์ได้เลยครับในการดูสถานะของไฟนะครับก็คือเขามีหน้าจอมาด้วยครับที่ด้านหลังเนี่ยทำให้เราเห็นค่าของแสงได้ชัดเจนนะครับว่าสว่างกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็อุณหภูมิแสงกี่เคลวินแล้วก็อยู่ในโหมดไหนฟังก์ชันอะไรนะครับตรงนี้ก็สามารถดูหน้าจอแสดงผลได้ชัดเจนครับทำให้การปรับแสงของเราที่ถ่ายในแต่ละครั้งเนี่ยมีความแม่นยำและความแน่นอนครับที่ด้านบนสุดกับที่ด้านใต้ของด้านบนนะฮะจะเป็นช่อง hot shoe สำหรับต่ออุปกรณ์เสริมต่างๆได้อีกครับส่วนในเรื่องของความสว่างก็แน่นอนครับขนาดที่ใหญ่กว่าก็จะให้แสงที่สว่างกว่าแน่นอนจุดเด่นอื่นๆนะฮะที่เห็นได้อีกก็คือตัวยึดมือถือที่ให้มาถึงสามชิ้นนะครับเหมือนกับตัวแรกเลยและที่ด้านหลังก็จะมีช่อง ยู เอส บี สำหรับชาร์จอุปกรณ์ได้ด้วยข้อเสียหนึ่งที่ไอรู้สึกเสียดายนะครับก็คือเขาไม่มีรีโมทมาให้แต่ก็ไม่เป็นไรครับด้วยความที่เป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับก็จะสามารถปรับแสงที่ค่อนข้างเหนือกว่านะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความจำเป็นของผู้ใช้งานนะฮะและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับเขาสามารถต่อแบตเตอรี่เสริมเพื่อใช้งานนอกสถานที่ได้เหมือนกับตัวที่สามเลยครับซึ่งช่องต่างๆของไฟวงแหวนแต่ละรุ่นเนี่ยเราสามารถประยุกต์ได้ตามต้องการเลยครับไม่ว่าจะเป็นช่องที่ต่อยึดมือถือมาให้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะถอดเปลี่ยนตำแหน่งได้หรือเราจะนำอุปกรณ์เสริมต่างๆมาต่อใช้มา adapt ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อมือถือเพิ่มหรือต่อกล้อง compact นะครับหรือจะเอากระจกที่เป็นฐานแบบ hot shoe มาต่อเนี่ยก็จะสามารถซื้ออุปกรณ์เสริมต่างๆมาต่อมาเปลี่ยนมาย้ายปรับตำแหน่งได้ตามที่เราต้องการเลยครับจบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวไฟวงแหวนสุดฮิตทั้ง สี่ รุ่นนะฮะถ้าหากว่าเพื่อนๆยังมีคำถามที่สงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปหรือติดต่อเข้ามาทาง inbox ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจไฟวงแหวนนะครับก็สามารถเข้ามาทดลองเล่นทดลองใช้ก่อนได้ที่ร้าน Aiman Shop เปิดทุกวันที่บางกะปิหรือเข้ามาเลือกชมสินค้าไม่ว่าจะเป็นขาตั้งไฟไมค์ฉากได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Aiman shop ดอท คอม ได้เลยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ